ที่กล่าววิสาขพุทธ มาฆธรรม วันพระจริงๆคืออาสาฬหะเรียกวันพระสงฆ์ ส่วนหนึ่งเดือนมีวันพระสี่ครั้ง อันนั้นไม่ใช่วันพระสงฆ์ เป็นวันพระเฉยๆวันพระมาจากว่า วันธรรมสวนะ เราเรียกสั้นๆมีใช้มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย วันธรรมสวนะ คือ วันฟังธรรมสวนะแปลว่าฟัง ธรรมสะซึ่งธรรม วันธรรมสวนะคือวันฟังธรรม นักปราชญ์ได้บัญญัติขยายมาว่าวันฟังธรรม แปดค่ำสิบห้าค่ำก็คือ วันดีวันประเสริฐวันที่ชาวพุทธพุทธศาสนิกชนมีโอกาสเข้าวัด ทำดีมีการฟังธรรมเป็นต้น จึงได้เรียกวันพระวันธรรมสวนะว่าวันพระ วันพร คือวระเป็นพระ วะเป็นพระ พรพรนี้คือสิ่งที่ประเสริฐพรคือสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นวันพระ สี่ครั้งต่อเดือนนั้นคือวันประเสริฐวันดี วันที่ญาติโยมมาสร้างคุณงามความดีมีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา อย่าสับสนนี่ใน คำถามข้อกังขาที่เคยเจอมาเบื้องต้น ที่นี้ในวันนี้ ทาง คณะ พระอาจารย์กรรม กระซิบมาว่าให้เวลาไปถึง สิบโมงครึ่ง ตอนนี้ สิบโมง ก็มีโอกาสได้ฟังธรรม ประมาณ สามสิบกว่านาที ในวันมาฆบูชาเดือนนี้ถ้าพูดโดยละเอียด เป็นวัน สุดยอด ถ้าไม่มีวันนี้ เชื่อโดยสนิทใจว่า คงไม่มี พระพุทธศาสนาแผ่กระจาย คงไม่มีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าญาติโยมทั้งหลายปฏิพฤติวัดปฏิบัติธรรมอย่างนี้ ทำไมถึงบอกว่าวันนี้สำคัญยิ่ง วันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญที่กล่าววิสาขพุทธ มาฆธรรม วันพระจริงๆคืออาสาฬหะเรียกวันพระสงฆ์ ส่วนหนึ่งเดือนมีวันพระสี่ครั้ง อันนั้นไม่ใช่วันพระสงฆ์ เป็นวันพระเฉยๆ วันพระมาจากว่า วันธรรมสวนะ เราเรียกสั้นๆ มีใช้มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย วันธรรมสวนะ คือ วันฟังธรรม สวนะแปลว่าฟัง ธรรมสะซึ่งธรรม วันธรรมสวนะคือวันฟังธรรม นักปราชญ์ได้บัญญัติขยายมาว่าวันฟังธรรม แปดค่ำสิบห้าค่ำก็คือ วันดีวันประเสริฐวันที่ ชาวพุทธพุทธศาสนิกชนมีโอกาสเข้าวัด ทำดีมีการฟังธรรมเป็นต้น จึงได้เรียกวันพระวันธรรมสวนะว่าวันพระ วันพร คือวระเป็นพระ วะเป็นพระ พรพรนี้คือสิ่งที่ประเสริฐพรคือสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นวันพระ สี่ครั้งต่อเดือนนั้นคือวันประเสริฐวันดี วันที่ญาติโยมมาสร้างคุณงามความดีมีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา อย่าสับสนนี่ใน คำถามข้อกังขาที่เคยเจอมาเบื้องต้น ที่นี้ในวันนี้ ทาง คณะพระอาจารย์กรรม กระซิบมาว่าให้เวลาไปถึง